สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาช้อปปิ้งที่แมคโครนะคะ เพราะว่าเราได้ทำกิจการเล็กๆอันนึง หรือว่าเรียกว่าอาชีพก็ได้ ที่เราทำอยู่ในทุกๆวันนะคะ วันนี้เราก็จะมาซื้อของไปทำอาชีพของเรานะคะ นี่เราก็จะมาซื้อตอนเช้าตอนเวลาเราไปซื้อนะคะ ตอนนั้นประมาณ 11 โมงแล้วนะคะ เราไปซื้อสายมาก ปกติเราเปิดร้าน 24 ชั่วโมง ไม่มีคนเฝ้าร้านให้นะคะ เราก็เลยแอบปิดประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วก็ไปซื้อของกันค่ะ ของเราจะซื้อเป็นขนมปังนะคะ แล้วก็เน้นหลักๆเป็นนมกับขนมปังค่ะ นี่เราก็เลือกดีๆเลยนะคะ ขนมปังที่เราได้มาก็ต้องแบบพร้อมเสิร์ฟที่แบบเลือกดีๆ คัดสรรดีๆให้ลูกค้านะคะ นี่เราก็แอบดูข้างในเขานิดนึง เอ๊ะ เราเห็นนกหนึ่งตัวด้วย น้องน่ารักมาก น้องอยู่ข้างในนะคะ นี่นะคะ แล้วก็หยิบของใส่ตะกร้า แล้วก็ไปหยิบของเลือกซื้อของนะคะ คือแบบว่าเดินวนหาของแบบมึนมากนะคะ เพราะว่าแบบเราอยากดูหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าเราถ่ายแค่บางอย่างที่เราเลือกซื้อมาเท่านั้นค่ะ ให้ทุกคนดู นี่เราได้แล้ว แล้วก็หยิบใส่ตะกร้าเลย และอย่างหนึ่งที่เราลืมเอามา คือเราลืมถุงมาค่ะทุกคน นี่นะคะ เราต้องไปแอบจิกถุงที่แมคโครมาค่ะ ดึงมาเลยค่ะ ดึงมาเยอะมาก นี่เห็นไหมทุกคนแบบเยอะมากๆนะคะ ดึงมาเสร็จแล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ นี่เรารอจ่ายตังค์ได้ lucky number นะคะ เป็นเลข 18 แต่ทุกคนมันไม่ใช่ lucky number ดิ เพราะมันนานมากกว่าจะได้คิดตังค์นะคะ นี่เราเอามอไซค์คู่ใจมา ทุกคนคิดว่าไงอะเราจะกลับยังไงทุกคน นี่เลย <laughs> เราก็แอบยัดขนมปังไว้ข้างใต้เบาะนะคะ เบาะที่นั่งแล้วก็ยัดเนยลงไป อันนี้เราขอตัวไปจัดแจงก่อนนะคะ ว่าจะกลับยังไง เป็นไงล่ะทุกคนแจ่มไหมล่ะ นี่เลย เป็นสาวต้องสตรองนะคะทุกคน แล้วก็จัดการมัดผมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยนะคะ ส่วนรถเราก็อุรังอุตังมาก <laughs> เป็นรถพุ่มพวงเลยทุกคน นี่เราก็แอบมาแวะต่ออีกร้านหนึ่งนะคะ ซื้อเป็นแก้วนะคะ ไปใส่เครื่องดื่มของเรา บนรถยังเยอะไม่พอเหรอ นี่ เราก็ทำการแขวนไปเลย เพราะไม่ไกลบ้านมากนะ นี่นะคะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้ว เราทำอยู่ในบ้านนะคะ เป็นแบบว่าเป็นโฮมเมดค่ะ เล็กๆ ไม่ได้เปิดขายหน้าร้านนะคะ นี่เลย แล้วก็ทำการเก็บของก่อนค่ะทุกคน แบบว่าเหนื่อยมาก ซกมาก หอบของขึ้นมาดูสีเส้นเลือดขึ้นแขนแล้วแม่ ดูนะคะ มาถึงปุ๊บก็มีออเดอร์เข้ามาเลยนะคะ ออเดอร์นี้เป็นขนมปังค่ะทุกคน เรากำลังทำการปิ้งขนมปังให้ลูกค้าของเรานะคะ แล้วก็เป็นน้ำ1แก้ว เราจะค่อยๆปิ้งขนมปังนะคะ นี่ก็เป็นการชงน้ำนะคะ ขออภัยในความพื้นหลังไม่สวยนะคะทุกคน นี่เลย แล้วก็ทำการชงน้ำ สั่งมาวันนี้นะคะ ก็เป็นน้ำกาแฟค่ะ กาแฟตอนประมาณเที่ยงนะคะ เรากลับมาถึงก็ประมาณเที่ยงแล้วนะคะ 1 ชั่วโมงพอดีเลย ใช้เวลาเดินเลือกของก็นาน แล้วก็ใช้เวลาขนของกลับมาก็นานนะคะ แอบเห็นใครไหม นั่นคือ คนช่วยเราเองนะคะ คือช่วยเราเป็นบางเวลาแล้วก็หรือว่าบางทีออเดอร์เยอะก็ช่วยเรานี่ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตไปเคลียร์กับน้ำแข็งก่อนทุกคนดูนะ ดูดูดูโอ้โห คือจะตกอะไรแม่จะตกยังไงตกไม่ได้นะคะ ห้ามตกนี่ แล้วก็จับน้อง <laughs> ตลกมากทุกคน เพราะว่ามุ้งลวดมันตกลงมานะคะ ไม่ได้เอาขึ้นไปนะคะ ถังน้ำแข็งแล้วก็ซื้อเป็นกล่องโฟมมาใส่น้ำแข็ง นี่เรามีขนมปังนี่เขาก็จับโชว์แล้วก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องหนูมองไม่เห็นต้องเอาวางลงข้างล่างหนูถึงจะมองเห็นนะคะ แล้วทำการราดซอสลูกค้าสั่งเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่เลย น่าทานไหมทุกคน แบบว่าต้องใช้แรงในการบีบมาก เพราะว่าในการแช่เย็นอ่ะ มันจะหนืด หนืดแล้วก็เอาลงมาไม่ได้นี่เลยนะคะนั่นก็ทำการบีบไปเลย ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะทุกคนเหนื่อยในการแบบในแต่ละวันเราต้องตื่นเช้ามาซื้อของ เราต้องทำการคิดรายรับรายจ่ายยอดรวมบัญชีรายออเดอร์แต่ละวัน ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะสำหรับเด็กแบบเราอายุแบบเรานี่นะคะ แล้วก็เดินไปส่งก่อนนี่ในครัวของเราเอง ต่อไปเป็นออเดอร์ใหญ่มากทุกคนเป็นออเดอร์แบบลูกค้าสั่งมาเยอะนะคะ น้ำประมาณ 6 แก้วได้นะคะ แล้วก็ทำไปเลยจนมือรุน มือรวนไปเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ แล้วก็ทำการเทนมหมีนะคะ ที่ตักเลือกใช้นมหมีนะคะ เพราะว่าร้านของตักเป็นร้านที่แบบเพิ่งเปิด ตักเพิ่งลงมือทำนะคะ ตักก็เลยเอานะคะใช้นมที่แบบเขาเปิดใช้งานแล้วเรากลัวว่าสินค้าของเรามันจะไม่สดใหม่นะคะ ในแต่ละวันถ้าเราใช้นมหมีเราคือสามารถเปิด 1 กระป๋องต่อออเดอร์ได้นะคะ เปิดออเดอร์ต่อออเดอร์ได้นี่คะเราก็ทำการชงน้ำไปเลยนี่นะคะ เราจะเน้นเป็นสีสันน่าทานแล้วก็รสชาติเข้มข้นนะคะ อันนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราจะเป็นแนววัยรุ่นนะคะ แนวน้องๆหนูๆนะคะ ที่อยู่รอบๆบ้านก็มาซื้อบ่อยนะคะ แต่ว่าเราไม่มีหน้าร้านนะคะ แล้วก็จะขายเป็นในบ้านแบบนี้ แล้วจะขายเป็นผ่าน food delivery นะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนี่เลยทำการชงเองนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมสนุกดีค่ะทุกคนสนุกดีในแบบที่เราปกติเป็นลูกน้องเขาทำงานพาร์ทไทม์เป็นลูกจ้างเขา วันนี้เราได้ลองมาจับมือเป็นเจ้าของเอง ถึงว่ามันไม่เรียกว่าธุรกิจที่ใหญ่มาก แต่มันเป็นการลงทุนนะคะ เรากล้าเสี่ยงที่จะลงทุนถามว่าขายได้ไหม ตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็จะพัฒนาฝีมือเราไปเรื่อยๆนะคะว่า